ติ๊นา ศุภนาฎคอลหาอิงฟ้า กลายเป็นดราม่าเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากหลังจากที่อิงฟ้าวราหะ รองอันดับหนึ่ง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ได้ออกมาทวิตข้อความหลังมีคนพยายามโยงและสร้างความสัมพันธ์ในสถานะอื่นอีก ทั้งยังได้บอกว่าถ้าหวังดีต่อกันอย่าติดต่อหรือพยายามทำแบบนี้ ขอให้จบกันและบุคคลดังกล่าวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันต่อจากนี้ และต่อมาทางทรายนรีได้ร่อนหนังสือถึงณวัฒน์ อิสรไกรศีล ขอแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ เนื่องจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความไม่สบายใจและทำให้เกิดความเสียหายให้กับหลายๆฝ่าย จึงได้ยกเลิกสัญญาจ้างติ๊นา ศุภนาฎมีผลทันที ซึ่งต่อมาอิงฟ้าและตีน่าทั้งคู่ได้ unfollow ไอ จี กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นการยุติดราม่าทุกอย่าง ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นิวเคลียร์หรรษา หนึ่งในเพื่อนสนิทของตีน่า นักแสดงสาวหล่อก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Story ส่วนตัว โดยโพสต์ภาพตีน่าคู่กับน้องไทก้า พร้อมกับเขียนข้อความให้กำลังใจเพื่อน เหมือนเป็นการเปิดเผยนิสัยของตีน่าที่เขียนระบุว่า แฮชแท็ก เซฟ ตีน่า เพื่อนเราคนดี แค่อ่องอ่อง พูดภาษาคนไม่ค่อยเป็นแค่นั้นเอง และเมื่อลองเข้าไปดูใน อินสตาแกรม ทั้งของอิงฟ้าและตีน่าปรากฏว่าทั้งคู่ unfollow ไอ จี กัน ติ๊นา ศุภนาฎเป็นที่รู้จักบนโลกโซเชียล จากบุคลิกที่มีความที่ตัวของเธอนั้นเป็นสาวหล่อ ลุคทอมบอยที่มีทั้งความน่ารักและหล่อ จึงทำให้เธอกลายเป็นเน็ตไอดอลที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่วงการด้วยการถ่ายแบบถ่ายโฆษณา ก่อนที่จะมีผลงานในวงการบันเทิงอย่างการเป็นดีเจอีกด้วย และนอกจากนั้นตีน่ายังมีผลงานด้านการแสดงมากมายไม่ว่าจะเป็นละครโทรทัศน์และภาพยนตร์อีกด้วย โดยบทบาทที่ทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนั่นก็คือเรื่อง Yes or No นั่นเอง หากพูดถึงชื่อของตีน่าต้องบอกว่าไม่ธรรมดา เพราะเธอดังไกลข้ามแดน โดยเฉพาะที่ประเทศจีนนั้นฮอตสุดๆ ถึงกับเคยเซ็นสัญญามาแล้ว โดยตีน่าได้รับโอกาสไปร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่อง We Are Young ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกบนักแสดงชื่อดังจากเกาหลีใต้อย่างคิมอูบินเลยทีเดียว นอกจากนี้เธอยังมีธุรกิจร้านอาหารที่เซี่ยงไฮ้อีกด้วย